สวัสดีครับผมแฟนครับแฟนเพจ FC สุขุสุคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 12 เดือนมีนาคมพ.ศ. 2565 ครับผม วันนี้ฮอชาวเจ้ากับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกผู้ครับผม ตัวพ่อเพิ่นนี่ KF31 นะครับเด้อ ลูกเพิ่นตัวนี้เนาะครับเนาะ นี่นะครับแข้งขาคอเข้าใหญ่ ตัวลูกเพิ่น
13ด้วย
นี่เนาะครับเนาะ งัวแม่ลูกคมนี่ แต่พอพันเพิ่นกับ KF31 เนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่นไปเบิ่งใกล้ๆน้ำกันได้ครับผม เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดๆดีครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะครับเนาะ นี่ครับตัวแม่เพิ่น ตัวแม่เพิ่นกันนี่กับลูกตัวที่สองนะครับเด้อ แต่ว่าช่วงนี้กับแม่เพิ่นมีอาการติดสัตว์แล้วครับผม โอกาสดีนะครับเอาไปกับว่าได้เลี้ยงโดนเนาะครับเนาะ ก็ได้ รอ บ่ได้รอผสมยากเนาะครับเนาะนี่ บ่ได้รออาการติดสัตว์ยาก เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ เปิดไว้แม่งัวแม่ลูกคมนี่ก็ เปิดไว้ 69,000เนาะครับเนาะ 69,000นะครับเด้อ พร้อมส่ง ฟรีทั่วภาคอีสานครับนี่ครับ งัวแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ ราคาแสนมิตรภาพครับผม 69,000ครับงัวแม่ลูกคมนี่ ลูกตัวที่สอง นั่นนะครับตัวลูกเพิ่น ขาทกขาถอนหางมกหางดอกรับประกันให้นะครับเด้อ แต่ว่าที่ดีกว่านั้นก็คือแม่เพิ่นเริ่มมีอาการติดสัตว์แล้วเนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนครับท่านมื้อนี้ก็ เอาไปผสมได้เลยครับผมเพิ่งมาผสมอื่นเศร้าก็ได้เนาะครับเนาะ พูดนะครับแม่ลูกเพิ่นอยากปีนนะครับ ลูกเพิ่นอยากปีนแม่นะครับ แข้งขาคอเขาใหญ่นะครับเด้อตัวลูกเพิ่น ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกดีครับ แม่นี่ คอเขาใหญ่ดีเนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่น เปิดไว้กับว่าหลาย 69,000เองเนาะครับเนาะ ราคาแสนมิตรภาพเด้อครับเด้อ ซื้อสองได้สองครับนี่แต่ว่าที่ดีกว่านั้นก็คือ ตัวแม่เพิ่นมีอาการติดสัตว์แล้วเนาะครับเนาะครับเนาะ เอาไปกับสมมือแรงนี่ก็ได้ครับเพื่อว่าสมมืออื่นเศร้าก็ได้เด้อครับเด้อ คัดเลือกพอพันธุ์มาสมได้เลยเนาะครับเนาะ งัวแม่ลูกคมนี่ บ่แม่น นั่นนะครับเพจเพิ่น ใสๆจริงๆนะครับผม งัวผมผอม อยู่ระดับนี้ก็ผสมติดง่ายนะครับแนวนี้ ความสูงแม่เพิ่นกับ สูงอยู่ที่ประมาณ แต่140เนาะครับเนาะ138 39อยู่ประมาณนี้ครับผม แต่140อะครับผม แต่ว่ามาเบิ่งลูกเพิ่นบัดครับตัวลูกเพิ่นเนี่ยเบิ่งเป็นตะเบิ่งครับ คุณนะครับ คุณที่ F31 กันหนาๆให้ลูกหนาๆมากที่เนาะครับเนาะ ตัวลูกเพิ่นก็ แฟนเพจแฟนครับเอาไปคุ้มฝูงได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าตัวลูกเพิ่นนี่ก็มีพอพันธุ์ คัดสรรพอพันธุ์มาให้อย่างดีครับ KF31 เนาะครับ